สวัสดีครับมื้อนี้บ่าวเล็กครับมาใส่เบ็ดอีกแล้วครับ มากับบ่าวแมนครับ เอ้ยมื้อนี้เห็นหน้าเห็นตาหันหน้ามาดู นี่เห็นหน้าเห็นตาแล้วครับ เนื่องจากหลายคลิปบ่ได้ออกบ่ได้เห็นหน้าเห็นตาเห็นแต่ผม มื้อนี้ก็สิมาใส่ไม้เก่านี่ละ ว่านย้ายไปไม้ใหม่
เบิ่งเบ็ดครับพี่น้อง
สองมื้อครับบ่ได้ถ่าย เบ็ดครับ ร้อยกว่าหลัง ร้อยเท่าใดก็
ร้อยหก
ร้อยหกหลังครับมื้อนี้ เราเพิ่มเมื่อวานนี่ นี่ก็สิใส่เป็นแนวเก่าพุ่นละแต่ว่าสิใส่สองฝั่งมื้อนั้นใส่ฝั่งเดียว เบ็ดร้อยหลังนี่ใส่เบิดบ่นี่
มีค่ำมานะตอนนี้
อืมนี่ครับ
เอาน้ำมันลงนี่
น้ำลดน้ำลด น้ำลงเพราะว่าเขาเขาไม่ได้สูบไง
เออวันนี้วันอาทิตย์
นะครับ เบิ่งไม้เบิ่งไม้ อยู่ข้างหนทางครับผม ป่าเขาเขาพูดนะขุดป่าไว้
ย่างไข่นี่
เอาครับผมใส่เบ็ดก่อน
ย่างไข่นี่
เดี๋ยวค่อยเบิ่งใหม่นะครับ
มึงพี่น้องพี่น้องนี่
เบิ่งครับพี่น้องพี่น้องนี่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  เบิ่งบักอากโห ดิ้นแล้วครับดิ้นแล้ว เพื่อนแล้วครับว้าวเพื่อนลูกสร้างให้อีกมื้อนี้ยำเบ็ดรอดอีกบ่เนาะครับ <laughs> เอ่อตบตูดตบตูด ตบตูดด้วยน้ำ แน่นอนครับแน่นอน ว้า
ไป
ไปเอา ไปเดี๋ยวกันนะ
ไปพี่น้อง เก็บของกัน หลังนี่บ่หลังแรกเลยนี่ โอ้ย เหล็กถือมีดก็ถือเหยื่อ เหล็กถือมีดก็ถือเหยื่อ นี่คือถือคันเบ็ด เฮียนะครับมือนี้โอ้เฮีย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  เราสิเฮีย ต้อง ต้องถือไปแล้วก็จับดีๆด้วยนี่ เราเฮียคือมือนั่นอีกเหม็นถุง เปิดไปเลยถุงเหยื่อ คันแรกลงไปแล้วครับพี่น้อง โอ้ยเบากลางเฉยไหม
สองสามมา
นี่ ของเล็ก มันนี่ค่ำแท้ หลังที่สองครับ เหยื่อคือเก่า
นี่คือเก่าครับเมียดินมาคือเก่า
ผักดินฟ้า
หลายครับหลายพี่น้อง ไป
ไหลไหลเป็นตะไน
หาพี่ซะ
ไหลเป็นตะไนเอ้าน้ำยังไหลเข้านาอยู่ได้นี่ เออ
พี่น้องตัวนึงตัวใหญ่อยู่
เมื่อนั้นถือมองนี่แล้วครับตัวใหญ่อยู่ แจ๋ว ไป
เดี๋ยวครับเบิ่งไม้ให้พี่น้องเบิ่งไม้นะคุณ มันเป็นคลองครับคลองตรงนี้น้ำมันบ่เคยแห้งจักเที่ย
ก็ยังลกครับ
คลองมันหกปลาใหญ่มันก็เลยหลายครับ ไปไปสองมือไปไม้ใหม่ มือแรกได้หลายอยู่แต่บ่ได้ทายตายหลายพวก
เมื่อยครับย่างเมื่อย ย่างไปกลับเกือบสามกิโล เลยบ่ได้ถ่าย เอาเห็ดมาเอาไปนี่ไปวะ อืม ฟ้าแดด
เหยียบนะเท่าไหร่
ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงนี่เดี๋ยวบอกพี่น้องกัน จักโมงวะ เอา คือบ่เห็น จักโมงบ่รู้ครับประมาณ ประมาณสี่โมงก็ยังนี่ กล้องเบิ่งบ่ได้ หลังที่สามครับ เอ้าบางลั่นเขาเด้ แบกมองไม้ซะเป็นหยัง
ไม่มีหม่องมีแต่ทางต้นกล้วยสิ
ตรงเนี้ย
ใช้นี่แหละ มันลก
แบกใหม่เลยซัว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  เบิ่งครับหกคัก มันต้องซัวซัวซัว มีอะไรอยู่เป๋าถุงส่งบ่
โอ้โหครับ นี่คือตัวงาม
โทรศัพท์สีหลวงน้ำนะ หลังที่สามครับเอาสำนี้ละพี่น้องคอยติดตามกันไหมครับ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเป็นซอสๆครับ
ตามตอนตามตอนเมื่อคืน
มายามเบ็ดครับ ตอนนี้เป็นเวลาทุ่มกว่าครับ
อะไรไง
ไหน ว่าถือปลาไหลใหญ่ครับ อู้ ไม่ ปลาเลี้ยมอ่อเลยไหม ตายแล้วบ่ กำลังอ่อนๆ โอ้ มันได้นี่มันได้นี่มือนี่ถือของใหญ่อีกแล้ว โอ้ ปาด
ยังครับบอก ยังครับ
โอ้ หลายขีดเลยนี่สองขีดสามขีดเลยนี่ เดี๋ยวครีมมาบ่
ได้
บ่ได้
เด็กผม
โอ้ย
ตัดแบบน้อง ตัดดีแล้ว
ตัดตัดตัด ใส่เบ็ด เอามา มัดไม้มัดไม้ครับตัดเอาออกมาได้ ปาดอะไรไงครับ ไงดีจังนี่ โอ้ยพัดได้กระทะใหญ่หนึ่งเนี่ยนะ
ได้อย่างนี้
อืม แม่นไข่บ่ไข่เต็มท้องแล้วว่านี่
ใส่ด้วยใส่ด้วย
เปลี่ยนคอเบ็ดก่อนครับ ดีนะเฮ็ดตะคอเบ็ดมา
อืมถึง
มานี่ยัง
สิบสี่
เชือกสั้นบ่
โอ้โห ปลาคอใหญ่ไหม
หืม
ปลาคอใหญ่
พี่แม็กเราไปทางไหนเนาะพี่แม็ก
อือฮะ
นี่เราเดินกลับเราบ่ เอาพี่แม็ก ห่วยคือไปฮอดพูนไวแท้ ผมต้องไปเบิ่งฟังพูนก่อนก็ซั่น อื้อ เอ๊ะเสียงปลา
ปลาปูปลาปูปลาพี่น้องเอ้ย
เก็บไว้ ตะขอสำรองครับ เวลาเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุก็สิได้ใช้ครับ ไปเข้าไปมันหก ไปถ่ายอยู่นี่ล่ะ คันถืกอีกค่อยเอิ้น มันสิถืก มันสิถืกต่อกันสุหลังก็คักเติบตั่ว เหยื่อร้อน เหยื่อหมดครับหลังข้างในเหยื่อหมด สงสัยถืกปลาเข็งน้อย เบ็ดหลังนี้แม่นตะขอใหญ่บ่เล็ก เออมันต้องไปผ่าท้องเบิ่ง ต้องไปผ่าเบิ่งครับ จั่งค่อยเบิ่งใหม่เนาะพี่น้องอากาศบ่ค่อยดีฝนสิตกมื้อนี้ เดี๋ยวจั่งค่อยเบิ่งใหม่
โอ้ยเมื่อยพี่น้อง มาเบิ่งมาเบิ่งผลงานสรุปผลงานครับผม มื้อนี้บ่คือครับบ่เป็นตา ได้ <laughs> ปลาไหลตัวหนึ่งกับปลาเข็งน้อยสองตัวแม่โอ้ย อาแตก
สรุปแต้มค่ำคืนนี้นะครับ
นี่เป้าเลยครับพอแล้วครับสิกลับบ้านแล้ว คากไร
กลับบ้านยามเช้าค่อยมาลุ้นกันใหม่ครับ
น้ำเศร้าอื่นเศร้าไปแล้วครับ
โอ้ ยามเช้าหาลุ้นใหม่
รอไอ้เพิ่นอยู่ไอ้เพิ่นมาใส่น้ำ
โอ้ยเมื่อย
คือบ่คือเลยล่ะ นางเมื่อยซื่อ เดือนมันสิหงายเดือนมันหงายพร้อม
เออใช่
เดือนหงายเดือนหงายปลาบ่กินเบ็ดเด้ กินแต่ส่วนส่วนหน่อยเดือนหงายปลาสิบ่ค่อยกินเบ็ด
รุดรุดกี่หลัง
ฮะ
รุดกี่หลัง
รุดก็หลายหลังอยู่
รุดหนึ่งสอง
สองสามหลัง
สองสามหลัง
หลุดมาบ่ทัน ก็ลุ้นมื้ออื่นเช้ากันครับ ถ้าเบิ่งมื้ออื่นเช้าว่ามันสิเป็นจั่งใด เมื่อย ว่ามันสิได้ กดอากแหน่จักหน่อยหนึ่งก็บ่ได้ มื้อนี้ เป้าย่างมาหัน
เมื่อยเมื่อยเมื่อยโอ้ย
เปียกเลยครับ เมื่อเมื่อใดเลย
ทำนี่แหละครับจังน้อยสิกลับบ้านแล้วครับ
เอาเอาแล้วครับ อีกน้อยก็กลับบ้านแล้ว
ถ้ารุ่นมื้ออื่นครับ
รุ่นบ่รอรุ่นมื้อเช้าครับพี่น้องไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
แก้ว
สวัสดีครับมาแล้วครับบรรยากาศ ยามเช้ามื้อนี้ มากูเบ็ดกับบ่เล็กบ่เล็กกูมาได้หลายหลังแล้วหลุดไปหลังนึงครับบ่ได้ถ่ายฟ้าว มาครับมาหลังนี้ถึกหลังนี้ตายครับ ตายแล้วครับนี่ โอ้ย ยามคืนนี้ได้ บ่นี่ครับ เดี๋ยวครับแป๊บนึง นี่ครับ นี่ครับ ตายครับ ตัวงามอยู่ครับ ตายคลอซ้ำ กินเลิกพูดครับ อืม โอ้ยกินลึกครับ ตัวงาม ตัดใจครับมัน บ่ได้ครับบ่ยากเฝ้าเฮ็ดงานครับผม อืมเฮ็ดงานครับ มาคนเดียวพร้อมครับยามเช้า บ่าวแมนบ่มาครับผม ครับหลังต่อไปเลยครับ มาอีกแล้วครับหลังนี่ มาอีกแล้วครับ โอ้ ครับพี่น้อง เข็งซีพีครับพี่น้อง เข็งไงครับ อืมครับพี่น้อง เข็งไงเบิ่งฝ่ามือผมอ่ะ พูดล่ะพี่น้อง ซีพีไงครับ ตายคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย ไปครับเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งหนังต่อไปเนาะพอได้เฮ็ดงานครับบ่มีคนถ่ายให้ ครับบ่ได้เฮ็ดงานก็สิได้ถ่ายตลอดอยู่มาอีกแล้วครับตัวปลาเข็งอีกแล้วครับ เข็งซีพีครับพี่น้อง ครับปลาเข็งใหญ่ครับ ครับ เข็งใหญ่ นี่บรรยากาศที่ฝนสิตกเลยพี่น้อง ปิดตะปุดได้บ่พี่น้องเอ้ย เหนียวแท้ ดูดู ได้แล้วครับพี่น้อง นะครับ ไปหลังต่อไปเลยเนาะ มาอีกแล้วครับพี่น้อง หลังนี้ถือกับตัวถือตัวต่อกันมาครับเมื่อกี้นี่ ถือตัวต่อกันมาเนาะพี่น้อง เอา หลุดซ้ำพี่น้อง โว้ย อ๋อก่อหอยอันต้นดูผัดหลุดซ้ำ หลุดแล้วพี่น้อง <laughs> มาครับพี่น้องเก็บเบ็ดไปแล้ว มาสรุปผลงานกันครับ ของเสาร์นี่เลยครับเด้อ เมื่อคืนนี้ หนีไปแล้วครับ สรุปผลงานของเสาร์นี่พี่น้อง ได้จักตัว หนึ่ง สองสามสี่ ได้หกตัวพี่น้อง อ่านี่ได้หกตัว ได้ไปเค็งที่พี่ได้ปลา ลูกปลานั่นปลานี่อยู่ครับ เก็บเบ็ดกลับบ้านแล้วครับพี่น้อง มัน สายแล้วครับจะไปเฮ็ดงาน ฝากไว้เด้อครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด ซับสไครบ์ ฝากคนละไลค์คนละแชร์ด้วยครับพี่น้อง คนละไลค์คนละแชร์ก็สิมีคลิปให้เบิ่งอีกต่อไป มีไปเรื่อยๆแล้วครับ คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ให้ได้มีแห้งสู้ต่อไปครับผม จะได้มาเบิ่งเรื่อยๆครับ ไปแล้วครับ คลิปนี้บ่าวเล็กสอบไปเฮ็ดงานแล้วครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ